สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสลัมผมนำเสนอ เนื้อหาส่วนเสริมและข้อมูลเพิ่มเติมที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะของเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นสอง part ที่หนึ่ง อี พี ที่สิบ นะครับ โดยคลิปนี้นะครับ เราจะหยิบยกข้อมูลตรงไหนที่น่าสนใจ ตรงไหนที่ถูกตัดออกไปจากในตัวอนิเมะนำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมให้มากขึ้นครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ในฉากเริ่มของตอนที่สิบนะครับเราจะเห็นการที่ฟิตหรือซิลฟี่กังวลใจเรื่องดูเดียสเอามากๆ ทีนี้ผมจะเสริมเรื่องความรู้สึกของเธอที่ไม่ได้ใส่เข้าไปในตัวอนิเมะนะครับ เรื่องที่ซิลฟี่กังวลมากที่สุดก็คือไซเดนเซเว่นสตาร์หรือนานาโฮชินั่นแหละครับ เพราะนานาโฮชิคือคนที่ดูเดียสดูจะใส่ใจเป็นพิเศษ ซิลฟี่นั้นกลัวว่าการที่ดูเดียสทำการทดลองร่วมกัน เมื่อทั้งสองคนใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น มันก็อาจจะพัฒนากลายเป็นความรักได้ ทำให้ซิลฟี่คิดไปไกลเลยครับว่าบางทีเธออาจจะเกลียดนานาโฮชิ แต่ความจริงแล้วเธอแค่ไม่อยากถูกแย่งรูเดียสไป ในฉากที่รูเดียสกำลังฝึกซ้อมหวดดาบในตอนเช้า บาดีกาดีก็มักจะมาเฝ้าดูรูเดียสอยู่เสมอ ซึ่งตามจริงบาดีกาดีได้ถามรูเดียสว่าการฝึกนี้มันมีความหมายอะไร และบาดีกาดีก็ได้พูดต่อว่าเจ้ามีพลังเวทมากจนเสียของ ฝึกฝนโดยที่ไม่มีจิตต่อสู้มันก็ไม่มีความหมาย และตรงนี้เองทำให้รูเดียสถามกลับไปว่าสรุปแล้วจิตต่อสู้มันคืออะไรล่ะ ส่วนคำตอบที่ได้มาก็คือ จิตต่อสู้ก็คือพลังเวทนั่นแหละ ในความหมายก็คือ จิตต่อสู้คือการใช้พลังเวทในร่าง เพื่อเร่งความสามารถของร่างกายให้สูงขึ้นพริบตานั่นเอง และนอกจากนั้นลูเดียก็ได้ถามต่อว่าถ้าอย่างนั้นจะทำอย่างไรถึงจะมีจิตต่อสู้ปกคลุมหรอครับ และคำตอบที่ได้กลับมาก็คือ ใช้เวทมนต์ปกคลุมชิ้นเนื้อแต่ละชิ้น ที่ประกอบกันเป็นร่างกาย แล้วบีบอัดมันให้แน่น ซึ่งแน่นอนว่าลูเดียทำไม่ได้ นอกจากนี้ในฉากที่บาดีกาดีกำลังพูดถึงคนที่มีพลังมากมาย แต่คนเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรดีนัก ซึ่งในนิยายนะครับ บาดีกาดีได้เล่าต่อจากตรงนี้ว่า โดยเฉพาะหลานชายของข้า เก่งแต่เรื่องไม่ยอมแพ้ ตอนนี้สงบเสงี่ยมลงเยอะแล้ว แต่เคยบอกว่าอยากจะเป็นวีรบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก จนกระทั่งเกือบตายนั่นแหละ และจากนั้นก็จะเป็นแบบที่เราเห็นกันในอนิเมะเลยครับ สำหรับคาบเรียนที่ลูเดียสไปเรียน ก็คือคลาสที่เรียนเกี่ยวกับเวทมนต์ถอนพิษขั้นกลาง สำหรับเวทมนต์ถอนพิษ แค่เวทที่อยู่ระดับต้นก็รองรับอาการส่วนใหญ่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นโรคเฉพาะเจาะจง พิษที่มอนสเตอร์ระดับสูงใช้ หรืออาการป่วยหนักจำเป็นต้องใช้พลังเวทมหาศาล รวมถึงการไล่เฉพาะจุดอีกด้วย และเวทมนต์ถอนพิษขั้นกลาง ก็จะเรียนเพื่อเจาะไปในเรื่องเฉพาะจุด แต่ว่าเวทมนต์ถอนพิษขั้นกลางต้องไล่เวทยาวเหยียด ซึ่งก็ยาวกว่าเวทมนต์โจมตีหลายเท่า ซึ่งในระดับขั้นกลางนี้ต้องจดจำคำไล่มากกว่า ห้าสิบ ชนิดขึ้นไป นอกจากนี้ในจำนวนนั้นก็ยังมีเวทมนต์สร้างพิษอยู่ด้วย ซึ่งก็คือสามารถใช้พิษเป็นยาได้ครับ ส่วนในระดับสูงนะครับ มีอยู่ร้อยชนิดขึ้นไป ซึ่งถ้าจะมาถึงระดับนี้ก็ต้องอาศัยความจำในระดับที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว และถ้าเป็นขั้นศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปอีก ความจำเป็นในการท่องจำจะลดลงเรื่อยๆ แต่พลังเวทที่ใช้จะสูงขึ้นไปแทน ส่วนขั้นราชาขึ้นไปนั้น ก็มีการวิจัยในประเทศต่างๆ ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นความลับของแต่ละประเทศ นอกจากนี้ยังมีเวทมนต์ถอนพิษขั้นเทพ ที่เป็นเวทมนต์รักษาโรคแปลกๆชนิดหนึ่ง และโรคนั้นก็คือโรคหินเวท ซึ่งเป็นโรคที่พลังเวทในร่างกายจะกลายเป็นหินเวทไปเรื่อยๆ ซึ่งคำไล่ของเวทมนต์ถอนพิษขั้นเทพนี้ถูกเก็บรักษาเอาไว้ในมหาวิหารของมิลิเชียน ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนจดจำโรคหินเวทนี้ไว้ให้ดี เพราะมันจะมีบทบาทในอนาคตแน่นอนครับผม สำหรับวงเวทที่นานะโฮชิวาดออกมาจากการทดลอง วงเวทนี้กินพลังเวทเยอะมาก จนถึงขนาดที่หนึ่งแผ่นนั้น ใช้พลังเวทพอๆกับเวทมนต์ชั้นสูงเลยทีเดียว ถ้าถามว่าโหดขนาดไหน ขนาดฟิตหรือซิลฟี่ ใช้งานคัมภีร์แค่ ยี่สิบ แผ่น พลังเวทก็หมดแล้วครับ หนังสือที่นานะโฮชิโยนให้ลูเดียสไปศึกษาเรื่องการอัญเชิญเอง เป็นหนังสือที่มีชื่อว่าเวทมนต์อัญเชิญของซิก โดยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่มดที่ชื่อว่าซิก ที่อัญเชิญสัตว์อสูรออกมาเรื่อยๆ และในตอนท้ายก็ใช้พลังเวทมหาศาลจากเครื่องสังเวยจำนวนมาก อัญเชิญสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งกว่าตนเองออกมา แต่ถูกจับกินเสียเอง บรรดาลูกศิษย์ของเธอนั้นเศร้าเสียใจกับเรื่องนี้ จึงได้สาบานว่าจะไม่อัญเชิญสัตว์อสูรโดยไม่ดูพลังของตัวเองอีกต่อไป สำหรับเรื่องที่ทำไมพวกโซดาถึงมาที่เมืองชาริอา สาเหตุก็มาจากปาร์ตี้ผู้นำ clan ทันเดอร์โบลที่ปาร์ตี้สเต็ปดิลเลอร์สังกัดอยู่ได้รับภารกิจกำจัดจอมมารบาดีกาดี ก็เลยเดินทางมาที่เมืองชาริอาแห่งนี้ แต่พอเรื่องจบได้เพราะรูเดียสก็ทำให้ปาร์ตี้ผู้นำ clan ทันเดอร์โบลพักอยู่ในเมืองชาริอามาตั้งแต่ตอนนั้น และสุดท้ายก็เลยจัดการประชุมประจำปีของ clan ขึ้นที่นี่ซะเลย โดยวาระในการประชุมก็จะใช้เวลาช่วง สองถึงสาม เดือน ระหว่างที่ยังเป็นฤดูหนาว ในการถกเถียงกันอย่างละเอียด เพื่อกำหนดแนวทางว่าจะทำอะไรต่อไป และตัวของโซดาร์เองก็เป็นนักผจญภัยระดับ เอส และยังเป็นแกนนำของหนึ่งใน clan นี้อีกด้วย ในตอนก่อนที่ลูเดสจะไปเจอกับพวกลุก ลูเดสก็ได้เดินดูของไปเรื่อย ซึ่งลูเดสก็คิดว่าไม่แน่อาจเจอของที่น่าสนใจก็ได้ สำหรับของที่วางขายมันก็มีอยู่มากมายครับผม แต่ที่ลูเดสสนใจจะเป็น magic item กับอุปกรณ์เวท ซึ่งทั้งสองอย่างนี้แม้จะคล้ายกัน แต่วิธีใช้งานก็แตกต่างกันออกไป อุปกรณ์เวทจะมีวงเวทสลักไว้ตรงไหนสักแห่งของตัวอุปกรณ์ เมื่อผู้ใช้ร่ายเวทเพื่อให้วงเวททำงาน พลังเวทก็จะถ่ายเข้าไป ทำให้เกิดเอฟเฟกต์ขึ้น ซึ่งตราบใดที่ผู้ใช้ยังมีพลังเวท จะสามารถใช้งานอุปกรณ์เวทกี่ครั้งก็ได้ ส่วน Magic Item เป็นสิ่งที่มีความสามารถพิเศษ จากการถ่ายพลังเวทเข้าไปในวัตถุ และจะแสดงเอฟเฟกต์ด้วยการกระทำที่เฉพาะเจาะจงบางอย่าง ซึ่ง Magic Item นั้นสามารถใช้งานได้วันละไม่กี่ครั้ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปพลังเวทของ Magic Item ก็จะฟื้นฟู หรือถ้าจะอธิบายง่ายๆ อุปกรณ์เวทสามารถใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งตราบเท่าที่ผู้ใช้ยังมีพลังเวทพอใช้งาน ส่วน Magic Item มีจำนวนการใช้งานแค่ไม่กี่ครั้งต่อวัน แต่ผู้ใช้ไม่ต้องใช้พลังเวทในการใช้งาน ซึ่งในตอนนี้ภายในเรื่อง Magic Item ที่ไม่ต้องใช้พลังเวท และไม่ต้องมีขั้นตอนการถ่ายพลังเวท หรือการร่ายนั้น จะเป็นสิ่งของที่ใช้งานสะดวกกว่า ถึงแม้ว่าจะใช้ได้แค่วันละไม่กี่ครั้งก็ตาม ซึ่งของที่ค้นพบตามดันเจี้ยนส่วนใหญ่ มีโอกาสสูงมากที่เอฟเฟกต์ของไอเทมที่ได้รับมาจะเป็นแบบสุ่ม ซึ่งนั่นก็ทำให้ Magic Item ที่มีเอฟเฟกต์ดีๆนั้นมีราคาที่แพงพอสมควร และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ของเนื้อหาส่วนเสริมและข้อมูลเพิ่มเติมที่มีอยู่ในนิยาย แต่ไม่มีอยู่ในอนิเมะของเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นสอง part ที่หนึ่ง อี พี ที่สิบนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าท่านผู้ชมถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าใครอยาก support พวกผมโดยตรง ตอนนี้ช่องผมมีฟีเจอร์ Super Thanks แล้ว มา donate กันได้เลยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ